สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้พบกับผม เอ เอ็น Gamer ที เอช นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ ขอโทษครับ ขออภัยครับผม วันนี้ก็จะมาสอนอัพคลิปหน้าแรกเลยที่เราเข้ามามันจะเข้ามาอันนี้ อ่า ถูกไหมเนาะถูก ถูก โอเคนะครับ เห็น เห็นเห็นรูปคนนี้ไหม โอเค ให้กดเข้าไป มันจะมีคำว่าวิดีโอของฉัน แล้วก็กด นี่ครับ วิดีโอที่ผมอัพไปคร่าวๆนะครับผม นี่ เออไม่ใช่ครับ มากดตรงรูป รูป รูป รูปลูกศรขึ้น อันนี้นะครับ นี่ครับ ลูกศรนะครับ กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เราต้องวิดีโอไว้ตั้งแต่แรกนะครับผม เราถึงจะอัพมันได้ นี่ก็วิดีโอของน้องฉันนะครับผม พอเรากดเสร็จแล้วกดส่งนะครับ แล้วมันจะขึ้นตรงนี้นี่ แสงไหมเนี่ย แสง แสง นะครับ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็น เอ่อ อะไรอะ รูป เป็นเส้นๆอะไรเนี่ยนะครับผม นะครับ ซึ่งยังไงวันนี้ก็ขอจบการสอนอัพคลิปลง ยูทูป เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณ